เมื่อมาลิกุลเมาได้เข้ามา เขาได้ให้สลามว่าขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่านเถิด โอท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบรับสลามว่า และท่านก็เช่นกัน ซึ่งก็หมายความว่าโอ้ อัลลอฮ์จงประทานความสันติสุขจงประสบแด่มาลิกุลเมาด้วย แล้วได้ถามว่า ท่านมาเพื่อมาเยี่ยมฉันหรือมาเพื่อปลิดวิญญาณ มาลิกุลเมาตอบว่า ทั้งเยี่ยมและปลิดวิญญาณ หากท่านอนุญาต แต่ถ้าหากท่านไม่อนุญาตฉันก็จะกลับไป ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามมาลิกุลเมาว่า ญิบรีลอยู่ที่ไหน มาลิกุลเมาตอบว่า เขาอยู่บนฟ้าชั้นที่หนึ่ง ซึ่งมวลมาเลกาทั้งหลายกำลังปลอบขวัญ และให้กำลังใจเขาอยู่ อีกครู่หนึ่งญิบรีลก็มานั่งเคียงข้างท่านรอซูลุลลอฮ์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ถามญิบรีลว่าโอ้ญิบรีล ท่านไม่รู้หรือว่าทุกอย่างกำลังจะจบสิ้น ญิบรีลตอบท่านว่าฉันรู้ดี โอ้ท่านรอซูล ท่านรอซูลจึงขอให้ญิบรีล ได้บอกถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นบางขั้นตอนหลังจากท่านได้วะฟาตแล้ว ญิบรีล ได้บอกกับท่านว่า ขณะนี้ประตูฟากฟ้าทุกชั้น ขณะนี้ประตูฟากฟ้าทุกชั้นเปิดหมดแล้ว โดยมวลมาลาอิกะฮ์ทั้งหมด ยืนเป็นแถวรอรับดวงวิญญาณของท่านอยู่ อีกทั้งประตูสวรรค์ทั้งหมด ก็แย้มเปิด โดยผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด เตรียมพร้อม รอคอยดวงวิญญาณของท่านอยู่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัลฮัมดุลิลละห์ แล้วได้กล่าวถามต่อไปถึงประชากรของท่านว่า จะอยู่ในสภาพใด หลังจากที่พวกเขาไม่มีฉันแล้ว โดยเฉพาะในวันกิยามะห์พวกเขาจะเป็นอย่างไร ญิบรีลตอบว่า พระเป็นเจ้า ห้ามมิให้ศาสดาท่านใดเข้าสวรรค์ก่อนท่าน และห้ามมิให้ประชากรของศาสดาท่านใด เข้าสวรรค์ก่อนประชากรของท่าน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ขณะนี้ฉันสบายใจแล้ว แล้วท่านได้หันไปพูดกับมาลิกุลเมาต์ว่า จงเข้ามาใกล้ๆฉัน มาลิกุลเมาต์ได้เข้ามาใกล้ แล้วเริ่มถอดวิญญาณออกจากร่างของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อวิญญาณเลื่อนมาอยู่ตรงสะดือ ท่านรอซูลได้พูดกับญิบรีลว่า โอ้ญิบรีล เจ็บเหลือเกิน เมื่อญิบรีลได้ยินดังนั้น ถึงกับผินหน้าไปทางอื่น ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงได้พูดกับญิบรีลว่า ท่านเกลียด ท่านไม่อยากมองหน้าฉันแล้วใช่ไหม ญิบรีลตอบ โอ้ผู้ที่อัลลอฮ์รัก ใครหนอที่จะมีใจเข้มแข็งพอที่จะสามารถมองหน้าของท่านได้ ในขณะที่ท่านกำลังเจ็บปวดอย่างนี้ ท่านอานัสบินมาเล็กกล่าวว่า เมื่อวิญญาณของท่านศาสดา เลื่อนมาอยู่ที่หน้าอก ท่านได้กล่าวว่าฉันขอเตือนท่านทั้งหลาย ในเรื่องละหมาด และสิ่งต่างๆที่ท่านครอบครอง ท่านรอซูลได้พูดซ้ำไปซ้ำมา จนกระทั่งสิ้นเสียง ท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า ในช่วงท้ายสุดนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กระดิกริมฝีปากสองครั้ง ฉัน ฉันก้มศีรษะลงไปฟังใกล้ๆ ฉันได้ยินท่านพูดอย่างแผ่วเบาว่า อุมมะตี อุมมะตี ประชากรของฉัน ประชากรของฉันฉันเป็นห่วงเขาเหลือเกิน